เขาทำให้เรารู้ว่าเราไม่ได้โดดเดี่ยว เราไม่ใช่มีกันสามคนแต่เรามีชาวบ้าน ชาวบ้านจริงๆชาวบ้านที่อยู่กับเราเป็นชาวกกอกไม่ใช่ไม่ใช่มาจากต่างถิ่น เป็นคนที่ช่วยตามหาน้องตั้งแต่วันที่สิบเอ็ด เขาทำให้เรารู้ว่าเขาอยู่ข้างเราดีใจ ขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณ ที่ ที่ให้กำลังใจพวกเรา วันนี้เห็นเห็นหน้าทุกคนแล้วว่าใครบ้างที่อยู่ข้างเราซึ้งใจตรงที่ว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็จะอยู่กับเรา ไม่เคยทิ้งไปไหนนะมีอะไรก็ให้เรียกไม่ต้องเกรงใจอยู่ด้วยกันทุกวันถึงแม้จะไม่มีคนในครอบครัว แต่คือเรามีชาวบ้านจำนวนมากนะ แล้วก็แม่เชื่อว่า มีคนไทย มากมายที่ให้กำลังใจพวกเราค่ะแม่จะสู้จนตัวตายจะไม่ถอยแม่จะทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ลูกได้รับความยุติธรรม ทำให้ครอบครัวเราได้รับความยุติธรรมค่ะ